สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ตราจักรีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตร วันนี้มาแนะนำตู้รุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ฟองนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นโฉมใหม่เลยนะครับ แต่ก่อน ตัว control ก็เราก็จะใช้เป็น แซด แอล นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เรามาใช้ตัวใหญ่เลยนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม สิบแปด ดี นะครับ มาดูภายในกันเลยนะครับ ภายในชั้นฟักเนี่ยนะครับ ก็จะมีสองชั้นนะครับ สามารถ เปลี่ยนเป็นถาดไก่ถาดเป็ดถาดห่านถาดนกกระทาได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะฟักอะไร ที่อยู่ในตู้ตอนนี้ก็คือถาดไก่นะครับ ถ้า เป็นถาดไก่ก็จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกฟองนะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องผสมอากาศนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ มีฮีตเตอร์นะครับสองตัวนะครับ มีไฟส่องสว่าง ไฟส่องสว่างสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้สวิตช์พัดลม อันนี้เบรกเกอร์นะครับ ระบบของตู้นี้ก็จะมีควบคุมอุณหภูมิความชื้นกับไข่ ดูดแก๊สดูดอุณหภูมิเกิน alarm เตือนนะครับ เป็นอัตโนอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ การพ่นหมอกก็จะประมาณนี้นะครับ วัสดุที่เราใช้เนี่ยผนังตู้ก็จะใช้เป็น พาร์ทวูดนะครับ สามารถโดนน้ำได้ไม่ผุไม่พองนะครับ ตอนนี้ที่มีเสียงดัง อยู่ตอนนี้ก็คือมันจะ alarm นะครับ เมื่อเมื่อเราเปิดประตูตู้ออกนะครับ อุณหภูมิมันก็จะออกทางประตูนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิ ที่อ่านค่าได้อ่านได้หก สามสิบหกจุดสองนะครับ แต่ที่เราต้องการก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แสดงว่าอุณหภูมิมันต่ำเกินไปนะครับ มันก็จะร้องเตือนนะครับ แต่ถ้าเราปิดประตูตู้เข้าแล้วนะครับ อีกสักพักนะครับ อุณหภูมิและความชื้นมันก็จะเซตค่าขึ้นมาใกล้เคียง ตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ นี่นะครับรุ่นนี้เป็น โฉมใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจ ตู้ฟักไข่นะครับ ของตราจักรีฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ เริ่มต้นที่ แปดสิบสี่ ฟองนะครับ จนถึง ห้าพัน ฟองนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ เน้นโทรนะครับ เพราะว่า คอมเมนต์ผมไม่มีเวลาตอบจริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ